สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ลงคลิป มาเดินตลาดกิมเฮง ตลาดแม่กิมเฮง <coughs> ในตัวเมืองนครราชสีมานะครับ ก็เป็นตลาดนี่อะไรอ๋อปลาทูใหญ่ โอ้ปลาฉลาดนี่แหละก็เรียกปลาฉลาด ร้านเจ๊เป่าปลาโม นี่เป็นปลาย่างครับปลาย่าง ผมก็เคยเห็นนะครับปลาฉลาด ปลาฉลาด น่าจะเป็นปลาเลี้ยงแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นผัก แบบนี้เขาเรียกตลาดสดนะครับ จริงๆก็มีทั้งของสดของแห้ง ยังมีเสื้อผ้าของผู้ใหญ่อยู่นะครับ
ไข่จ้าเที่ยวอะไรคะ
มาเดินมาทานขนมจีน เส้นหมี่ครับ โคราชก็ขึ้นชื่อเส้นหมี่ อย่าทำมาหากินไปนะช่วงนี้ เมื่อไหร่มันจะดูแลรัฐบาลใหม่ เอาหมูไป นี่จะเป็นของไหว้นะ วัดสแกนะครับ โอ้โห ร้อนอย่างนี้นะครับ วัดสแกก็มีท้าวเวสสุวรรณนะ นี่ครับ เป็นตลาดใหม่แม่กิมเฮงนะฮะ เข้าใจว่าเป็นแม่กิมเองแม่กิมเฮงนะฮะ นี่ครับ ก็มาเที่ยวซื้อของกันได้นะ มีขนมจีนอร่อยนะครับขนมจีนประโดกผมมาโคราชแล้วผมมาในเมืองโคราชแล้วถ้าผ่านผมก็จะมาทานประจำนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีขนส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับพาเที่ยวตลาด แม่กิม ตลาดใหม่แม่กิมเฮงนะครับสวัสดีครับ